สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Battlefield Thailand นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมอยู่กับเกม Battlefield ภาค 5 นะครับ หรือ Battlefield V นั่นเองนะ วันนี้ก็จะมาสอนเรียกว่าการแนะนำดีกว่าไม่ใช่ว่าการสอนนะครับ การแนะนำ setting ต่างๆ ที่ผมเซตไว้นะครับ ตามแบบฉบับที่ผมเล่นนะ ที่เห็นแบบว่าผมเล่นนะเพราะว่าผมได้ลงคลิปแบบว่าคลิป gameplay ที่ผมเล่นแล้วมันแบบว่ามีคนในกลุ่มเขาถามกันมาว่าเออพี่เล่นยังไงทำไมรู้สึกว่าเวลาพี่วิ่งมันดูเร็วๆภาพเป็นเร็วๆเหมือนแบบเหมือนติดมันเหมือนความเร็วมันเพิ่มขึ้น แต่จริงๆมันไม่ได้เพิ่มขึ้นนะมันเท่าเดิม แต่ว่ามันมีวิธีปรับให้ดูภาพมันดูแบบเร็วนะ กับอีกแบบนึงคือ เล่นยังไงครับทำไมเวลายิงไป scope มันดูนิ่งจังเลยพี่คุมยังไงอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูวิธี setting ผมนะว่ามันเซตยังไงนะ แบบแรกก็เหมือนเดิมครับเข้าไปที่ option แล้วไปที่วิดีโออันดับแรกที่จะพาไปดู ขั้นตอนแรกนะครับอย่างแรกเลยที่ต้องปรับนะสำหรับผมคือนี่ครับแสงสว่างกูมองไม่เห็นไม่ใช่หรอกอันนี้แล้วแต่คนชอบนะว่าอยากจะปรับเท่าไหร่นะไอแสงสว่างเนี่ยผมปรับตั้งไว้ที่ 80 มันอาจจะสว่างจ้าไปหน่อยนะก็ค่อยๆปรับกันเอาเองนะฮะแล้วแต่ด่าน แล้วก็อันนี้เนี่ยอันนี้สาระแล้ว ที่สำคัญก็คือ field of view นะครับก็คือ field of view เนี่ยมันจะเป็นค่าเขาเรียกว่าอะไร perspective ของเวลาการมองของเราอะไอเขาเรียกว่าขอบเขตความกว้างของมุมมองภาพที่เราจะเห็นนะครับ คือตอนแรกอะถ้าเกมมันมาแรกๆอะมันจะตั้งไปที่ 55 ใช่ไหม คือ 55 แม่งโคตรแคบเลยนะ เดี๋ยวผมมีวิดีโอเปรียบเทียบ สิ่งที่เวลาผมตั้งก็คือผมตั้งสุดเลยครับเต็ม 105 ก็คือถ้าเปรียบเทียบถ้าเห็นจากวิดีโอที่ผมทำไว้ให้เปรียบเทียบเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าไอตัวค่าที่มันเป็น 55 หรือจริงๆในวิดีโอนั้นผมตั้งไว้ที่ 70 นะผมจำไม่ได้ว่า preset แรกของเกมมันเป็นเท่าไหร่ผมเลยตั้งไว้ที่ 70 นะ มันจะเห็นได้ว่าแบบถ้าตัว 70 เนี่ยเวลาวิ่งเนี่ยมันจะเหมือนจะดูจะช้าๆใช่ไหมภาพจะดู เคลื่อนไปช้าๆแต่ว่าไอตัว 105 ภาพมันจะเร็วๆมันเหมือนจะมันจะวืดวืดวืดใช่ไหมมันจะเร็วใช่ไหมเออนั่นแหละครับนี่คือที่ต้องปรับก็คือ field of view แต่ข้อดีของการปรับ field of view ให้ต่ำคืออะไร ถ้าปรับ field of view ให้ต่ำ มันจะทำให้เป้าที่เรามองไปอ่ะมันจะขยายใหญ่ขึ้น ก็คือมันจะทำให้เหมือนศัตรูดูตัวใหญ่ขึ้น เพราะการปรับ field of view ให้ต่ำ มันจะทำให้เหมือนการซูมภาพเข้าไปครับ เหมือนเวลาเราส่อง scope เข้าไปอ่ะมันจะซูมเข้าไป แต่ข้อเสียคือจะตอบสนองกับเมาส์เราเร็ว มันจะทำให้แบบว่าขยับเมาส์นิดเดียวเป้าเคลื่อนอะไรเงี้ยนะฮะ เหมือนเวลาเราใช้ scope คูณ 8 ที่ค่อยๆจับเมาส์ใช่ไหมให้มันช้าๆจะได้แบบไม่เคลื่อนนะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ scope เราใช้แบบปืนกล ปืน assault rifle ปืน medic อะไรพวกเนี้ย คือถ้ามันแคบไปอ่ะมันจะไง มันจะคุมปืนยากนะครับ ก็เลยปรับให้มันสูงสุดจะได้แบบเห็น ตัวละครตัวศัตรูอาจจะตัวเล็กหน่อยแต่ว่ามันไม่เล็กขนาดนั้น มันดูได้ มันยังโอเค มันยังมองเห็นนะ กับข้อเสียของการที่ปรับ FOV ต่ำอีกอย่างหนึ่งคือ มุมมองอ่ะด้านข้างเราอ่ะเราจะเห็นได้ต่ำลงนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการซูมภาพเข้าไป เหมือนการ crop ภาพอ่ะ แล้วมันจะทำให้ ขอบอะตรงขอบตรงซ้ายขวาเราอะมันจะมอง ภูมิทัศน์มันจะต่ำนะครับ perspective มันจะต่ำลงนะมันจะไม่เห็นรอบด้านน้อยลงนะครับจะทำให้แบบมองเห็นศัตรู ที่จะมาข้างๆเราอะยากขึ้นนะเราก็เลยปรับให้มันสุดไปเลย <coughs> อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะปรับกันไหมก็คือไอ้ vehicle ก็คืออันนี้ก็คือมุมมองบุคคลที่ 3 ของการเวลาขี่รถถังอะไรพวกนี้พวกรถถังเครื่องบินอะ vehicle อะยานพาหนะ <coughs> นะอันนี้ แล้วแต่คนครับ อีกอันนึง อันนี้คือสำคัญมากๆนะครับ ก็คือ ADS Field of View ADS ย่อมาจากอะไร ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ADS ย่อมาจากอะไร อันนี้ก็ไม่รู้ แต่ว่ามันจะมีผลกับการเวลาใช้ scope เวลาเราคลิกขวาซูมอ่ะก็คือถ้าเรา off เวลาเราคลิกขวาซูมอ่ะซูมปุ๊บ มันจะเหมือนแบบเราจะเอาหน้าเราอะมองอัดเข้าไปในจอ มันจะทำให้แบบจอมันจะเดี๋ยวขยายเดี๋ยวหดเดี๋ยวขยายเดี๋ยวหดนะมันจะทำให้แบบมึนหัวแล้วเหมือนกันครับไอ้ภูมิทัศน์รอบด้านเราจะต่ำลง แต่ถ้าเรากด on ปั๊บ <coughs> เวลาเราใช้ scope คูณหนึ่งอ่ะอย่าง scope ปกติอ่ะมันจะแทบจะไม่ขยับเลยนะ scope มันจะไม่ขยับมันจะฟึบ มันจะเหมือนเวลาเรา ยกปืนขึ้นมาประทับไหล่โดยที่ไม่เอาหน้าไปจุ ใส่กับ scope นะมันจะเป็นงี้ ผมจะถนัดกว่า ส่วน monitor blur ครับ ปิดแม่งเลยไม่ชอบเพราะว่ามองไม่เห็นเดี๋ยวยังไม่จบ <coughs> ส่วนเนี้ย ข้อดีของการที่ off ก็คือเหมือนกันเหมือนกับ Field of View เลยจะทำให้เราเห็นแบบว่าเหมือนจะเป้ามันจะซูมเข้าไปใกล้กับศัตรูมากขึ้น จะทำให้เห็นตัวศัตรูตัวใหญ่ขึ้น เห็นชัดขึ้น แต่ว่าเหมือนกันกับ FOV เป๊ะๆก็มันก็คือ Field of View เหมือนกันใช่ไหมก็ทำให้ตอบสนองต่อเมาส์แบบเร็วเกินไปทำให้แบบคุมปืนยากนะครับ แล้วก็เปิด on ไป Monitor Blur เราก็ปิดไป แล้วก็อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า Depth of Field Effect ผมปิดไว้ผมไม่แน่ใจมันคืออะไร เขาบอกว่า ถ้าเปิด on ไว้อะขณะที่ aim down sight พวกdepth of field มันจะทำงาน surround scope ก็คือมันแบบขอบขอบ scope อะแต่ผมไม่ ปรับลองปรับปิดปรับเปลี่ยนมันก็ไม่มีผลนะ ผมก็เลยปิดไว้ไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันนะครับ อันนี้ข้ามไป ส่วนพวก chromatic อะไรพวกเนี้ย chromatic film grain อันนี้ผมปิดหมดเลยนะ มันจะทำให้ <coughs> ภาพมองง่ายขึ้น แล้วก็ไอ้ film grain คืออะไรรู้ไหมแบบว่าแบบไอ้พวกภาพแตกๆที่มันเหมือนฟิล์มอ่ะมันทำให้แบบเหมือนสมจริงครับ แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยกิน frame rate แล้วก็ทำให้มองยากขึ้นนะ ผมก็เลยปิดไว้ให้หมดเลยสำหรับวิดีโอการ setting อันเนี้ยเดี๋ยวพาดูนี่ก่อน พามาดูSetting Advanced นะครับ ก็คือพวกกราฟิกทั้งหลายแหละ อันนี้ก็ <coughs> preset ปกตินะ ก็ frame rate limit ตามหน้าจอ Future Rendering อันนี้ไม่เกี่ยวครับ อันนี้ช่างหัวมัน แล้วแต่คนเขาจะปรับได้นะ ส่วนนี่ setting ผม จริงๆผมสามารถปรับ Ultra ได้หมดทั้งหมดนะ แต่ว่าผมตั้ง Ultra ไว้ที่ Texture เท่านั้นนะครับ นอกนั้น Low หมดเลย แล้วก็มีลบรอยหยักกับ Ambient ที่เป็น แล้วก็ไอ อันนี้ไม่รู้คืออะไรนะ ก็เลยไม่ปรับเพราะว่าปรับไปก็ไม่มีเห็นผลอะไรนะครับ ผมก็เลยตั้งไปที่ high เนี่ยให้มันสวยๆหน่อยอ่ะ ก็อยากเห็นก็อยากยิงชัด อยาก frame rate สูงกว่าแต่ก็กูก็อยากสวยบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า มันจะมีข้อดีอยู่นะ การปรับเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ part หน้าแล้วกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะมาบอกว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ส่วนการตั้งค่าพวก เนี่ยที่พูดไปตั้งแต่แรกอะ่ะก็ มันก็มีแค่นี้ก็คือหลักๆก็แค่ field of view field of view แล้วก็ <coughs> ADS field of view แค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไรเลยจำได้หรือว่ามันมี camera shake หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ขอดู นี่ไง อ๋อ camera shake ก็มีปรับเหลือแค่ 50%ครับ คือเกมนี้มันตั้งให้เป็นศูนย์ไม่ได้ไง เพราะว่าจะได้แบบยากหน่อย จะได้เวียนหัวหน่อยเวลาชุลมุนก็ camera shake ปิดไปเลย เหลือแค่ 50%พอ โอเค ก็จบกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยว part หน้ามีอะไรจะมาแนะนำอีกค่อยติดตาม part ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้จบลงแล้วขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you ฝากกดไลค์กดอะไรก็แล้วแต่นะครับ กดไปเลย ถ้ามันมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนดูนะครับสำหรับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม